กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของตู้อาร์ไคครับผมนะ ควรเลือกเปิดตู้ไหนมากที่สุดครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ครับผมนะ ระบบใหม่ที่กำลังเข้ามาครับผมก็คือระบบตัวของตู้อาร์ไคก็จะเข้าในส่วนของเซิร์ฟ global แล้ว ดังนั้นครับผมนะพอตู้อาร์ไคเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเลือก pick up ตัวละครของเราได้ครับผมตามที่ตัวละครที่เราเลือกออกมาได้เลยนะครับนะในหมู่ตัวละครทั้งหมด สามสิบแปด ตัวตัวส่วนนี้เราควรจะเลือกใครเป็นตัวแรกครับผมที่เราควรจะเปิดนะคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะครับนะโดยอย่างแรกครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าในส่วนของตู้อาร์ไคครับผมจะมีการใช้ตั๋วแยกจากตู้ปกตินะครับผมนะซึ่งตู้ปกติของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของตั๋วนะครับผมนะเป็นตู้สีคล้ายๆกับสีฟ้าอ่อนนะครับผมนะประมาณนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดเป็นตู้อาร์ไคครับผมนะก็จะถูกเปลี่ยนเป็นตู้สีเขียวอ่อนแทนนะครับนะดังนั้นครับผมนะในการที่จะเปิดในส่วนของตู้อาร์ไคเราก็ต้องมีการไปหาตั๋วในส่วนของตั๋วอาร์ไคเข้ามาแทนก่อน ในส่วนของตั๋วอาร์ไคครับผมหายังไงนั้นต้องบอกว่าตัวเกมครับผมจะมีการแจกมาจากกิจกรรมเรื่อยๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมพวก login นะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของ quest ต่างๆครับผมนะก็จะมีการแจกในส่วนของตัวอาร์ไคมารวมถึงอาราบบ Battle Pass ครับผมในอนาคตด้วยนะครับดังนั้นตัวอาร์ไคอ่ะตัวเกมจะมีการแจกมาเรื่อยๆแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แจกออกมาเยอะแยะนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นครับผมต้องเลือกให้ดีนะครับว่าเราอยากจะเริ่มต้นด้วยตู้ pick up ตัวละครตัวไหนบ้างนะครับนะและต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่เลือกในส่วนของตู้ pick up ตัวส่วนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าการที่ออก สาม ดาวแล้วจะออกเป็นตู้ที่เราเลือก pick up นะครับมันก็คือตู้การเพิ่ม rate ตามปกติเลยครับผมการกดกาชานะครับผมนะก็ต้องไปลุ้นอยู่ดีครับผมว่ามีโอกาสออกอีกด้วยหรือเปล่าด้วยนะ อย่างตัวอย่างไลฟ์สดครับผมที่เราเอามาให้ดูตัวส่วนนี้ครับนะเรามีการ set up ตู้ pick up ครับผมเป็นอาโกะนะแต่กดกาชาครับผมก็ใช่ว่าจะออกเป็นตัวของอาโกะนะครับผมนะเรียกว่าถ้าเกิดใครที่เลือกในส่วนของตู้กาชานะครับผมเริ่มต้นได้ไม่ดีนะครับผมนะบวกกับตัวที่ไม่ได้แจกออกมาแย่ๆด้วยก็อาจจะทำให้คุณพลาดในส่วนของตู้กาชาที่เรียกว่าช่วยแบกช่วงต้นเกมนะครับผมนะอันนี้ต้องระวังด้วยแล้วกันนะครับนะอันนี้ก็มาแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะอย่างในคลิปนี้เนี่ยกดกาชาได้ สาม ดาวแล้วครับผมนะแต่ตู้ที่ได้มานะครับผมนะก็กลายเป็นว่าไม่ใช่ตัวของน้องอาโกะนะครับผมก็อย่างที่เห็นแล้วครับผมนะก็จะเป็นตู้กาชาที่อยู่ในส่วนของเซตช่วงแรกนะครับผมนะก็อาจจะเป็นตัวอย่างเช่นน้องมิโดริโมโมอินะครับผมนะหรืออาจจะไปซวยครับผมนะจบในส่วนของตัวเบอร์เกอร์หรือสายะเองก็ได้นะครับนะก็คงต้องไปรอลุ้นครับผมนะในส่วนของหน้าตู้กันอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของการเลือกตู้กาชา pick up ตู้แรกครับผมนะแต่ละคนแต่ละคนก็จะมีรูปแบบการมุมมองแนวคิดแตกต่างออกไปครับผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการที่เลือกในส่วนของตัวละครโดดเด่นในเรื่องของการตี raid boss นะครับผมนะหรืออาจจะเน้นในส่วนของการตี arena นะครับผมนะหรืออาจจะเป็นในส่วนของการเลือกในส่วนของตัวละครที่เป็นตัวอวย หรือตัวละครที่ตัวเองขาดแคลนนะครับผมนะก็มีให้เลือกเยอะมากเลยครับนะดังนั้นครับการที่เราจะเลือกในส่วนของตัวละครตัวไหนออกมานะครับผมนะเราก็ต้องดูมุมมองของแต่ละคนด้วยนะครับนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะขอแสดงในส่วนของมุมมองผู้เล่นใหม่กันแล้วกันเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าขาดตัวละครเยอะมากครับและแน่นอนว่าพอขาดในส่วนของตัวละครเยอะมากการเลือกในส่วนของตัวละครตัวแรกเนี่ยค่อนข้างจะส่งผลต่อตัว gameplay อย่างมากเลยนะอ่ะงั้นตัวละครครับผมนะที่เราควรเลือกมีตัวละครตัวไหนบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ อ่ะหลักๆครับผมนะโดยอย่างแรกเราจะขอพูดถึงในส่วนของตัวละครที่ไม่สามารถฟาร์มได้ครับพวกนี้คือตัวละครพวกนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ต้องได้จากการกดกาชาเท่านั้นณยุคปัจจุบันนี้นะครับนะก็จะมีตัวของอาโกะชุนและก็เชลโนนะครับนะซึ่งแต่ละตัวแต่ตัวก็มีรูปแบบหรือมุมมองการใช้งานแตกต่างไปครับโดยอาโกะครับนะต้องบอกว่าค่อนข้างจะหนักไปด้านของการลง raid boss นะครับผมเป็นที่ตั้งเลยครับนะเพราะว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะเพราะว่าเออถ้าเกิดเราต้องการตีบอสให้ตีแรกๆนะครับผมนะอาโกะนี่คือของดีมีความสำคัญเลยครับนะถึงแม้ตอนหลังบทบาทจะลดลงไปเยอะก็ตามเพราะว่าการมาในส่วนของตัวละครสาย special ที่ค่อนข้างจะเป็น meta อยู่ออกมาเยอะแต่ยังไงอาโกะก็ยังถือว่าเป็นตัวแบกครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ดีเช่นเดียวกันนะแต่ถ้าเกิดใครครับผมนะอยากจะเน้นในส่วนของตัว arena นะครับผมนะชุนครับผมนะก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่พอเล่นได้นะครับนะแต่อย่างที่บอกไปครับผมนะตอนนี้นะปัจจุบันนี้ arena ชุนนะโดนลดบทบาทไปเยอะอยู่แต่ก็ยังถือว่ายังโอเคและก็ยังใช้งานได้ดีอยู่เช่นเดียวกันนะครับนะมันอยู่ในส่วนของรูปแบบการจัดทีมของเรามากกว่าดังนั้นเนี่ยชุนก็ยังถือว่าเอาพอจะลง arena ได้บางส่วนนะครับแต่นะครับผมนะนอกจากการลง arena แล้วเนี่ยชุนครับผมก็ยังมีประโยชน์ในเรื่องของการสอบประเมินผลในเรื่องของการทำเวลาทำคะแนนที่ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับดังนั้นในส่วนของชุนเนี่ยผมยังถือว่ายังเป็นตัวละครที่ควรมีติด ไอ ดี อยู่เช่นเดิมนะ ในส่วนของตัวเชลโดครับผมนะต้องบอกว่าเมื่อก่อนเป็นตัวละครที่ดีมากแต่ณปัจจุบันนี้มีตัวละครเร่งค่าคอร์สออกมาเพียบเลยนะครับผมทำให้ตัวของเชลโดปัจจุบันนี้โดนลดบทบาทเรียกว่าแทบจะไม่เหลือที่ยืนเรียบร้อยแล้วนะดังนั้นครับผมนะตัวละครที่เราควรจะเลือกเป็นตัวแรกครับผมนะมีสองตัวครับผมก็คืออาโกะนะครับผมกับชุนนะครับผมสำหรับคนที่ยังขาดสองตัวละครตัวนี้ก็ควรเลือกมาเลยนะ อ่ะแต่ถ้าเกิดถามว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้างบอกออโกะเนี่ยจะหนักไปทาง raid boss กันละกันนะครับผมนะส่วนชุนก็จะหนักไปทาง arena คิดแค่นี้คร่าวๆนะครับผมง่ายๆเลยดังนั้นถ้าเกิดใครที่ให้ความสำคัญครับผมนะการไหนมากกว่าก็ควรเลือกตัวละครตัวนั้นแต่ไม่ต้องเลี่ยงไม่ต้องเกี่ยงกันนะครับผมสุดท้ายคุณก็ต้องใช้ทั้งสองตัวอยู่ดีนะครับนะก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวละครตัวไหนมาก่อนมาหลังถ้าเกิดคุณโชคดีได้อาโกะไว้นะครับผมนะตัวละครที่คุณเลือกต่อไปก็เป็นชุนนะครับนะหรือเรามีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเราก็สามารถเลือกตัวหนึ่งได้แค่นี้ก็ถือโอเคนะครับส่วนเชลูโน่เนี่ยต้องบอกว่าบทบาทตอนนี้ก็เรียกว่าแทบจะไม่เหลือแล้วนะดังนั้นถ้าเกิดไม่รู้ตัวละครตัวไหนแล้วครับผมมีสองตัวละครตัวนี้แล้วก็แนะนำให้เลือกเชลูโน่ครับผมเป็นตัวที่เลือกถัดไปกันแล้วกันนะ ต่อไปก็คือในส่วนของตัวละครครับผมที่เราสามารถฟาร์มได้จากด่าน hard นะครับนะก็อ้างอิงอัปเดตครับผมตามข้อมูลล่าสุดของทางเซิร์ฟญี่ปุ่นกันแล้วกัน เพราะว่าอ่าตัวละครบางตัวเนี่ยคือมันยังอาจจะไม่เข้านะครับผมนะในส่วนของเซิร์ฟอ่า global ของเรานะครับนะ อ่ะหมายถึงพวกตัวที่อัปเดตด่านหลังๆนะครับผมนะพวกด่านที่ ยี่สิบเก้า พวกนี้ครับผมนะด่านเนี้ยก็ยังไม่มีตัวละครอัปเดตมาก็ไม่เป็นไรนะ โดยหลักๆครับผมนะพวกตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะฟาร์มได้ครับผมและอย่างที่บอกไปตั๋วมันค่อนข้างจะหายาก ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะฟาร์มเอาจากด่าน hard ครับผมจะเป็นอะไรที่ดีกว่านะหลักๆก็ตัวละครที่เราควรจะฟาร์มเนี่ยจากด่าน hard ครับผมมีใครบ้างมีอารุนะครับผมยังใช้งานได้ดีอยู่ครับอารุนะครับผมเนรุครับผมอิวรินะครับผมฮิบิกิครับนะแล้วก็มีโฮชิโนะนะครับผมนะที่ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีครับในยุคปัจจุบันนี้ ส่วนตัวละครตัวอื่นถ้าเกิดเราฟาร์มตัวละครเหล่านั้นที่ผมพูดมาขั้นต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยๆไล่ดันขึ้นไปอีกทีหนึ่งก็ไม่เสียหายนะ อ่ะตัวนี้นะครับผมฮิฟูมิก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะหลักๆเลย อ่ะย้ำอีกรอบเลยครับผมนะอารุนะครับผมนะอารุนะครับผมนะเนรุ อิวรินะครับผมฮิบิกิครับนะแล้วก็เอาเป็นตัวของอ่าฮิฟูมิครับผมแล้วก็โฮชิโนะนะครับผมนะพวกนี้จะมีการใช้งานอยู่บ่อยในยุคปัจจุบันนี้ครับ ต่อมาก็คือในส่วนของร้านค้า raid boss นะครับพวกนี้จะใช้ตัวละครในส่วนของการแต้มนะครับผมในส่วนของตี raid boss ต่างๆเอามาแลกในส่วนของเศษตัวละครมากกว่า ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะแลกครับผมเศษตัวละครพวกนี้ค่อนข้างจะถือว่าแลกง่าย ตัวละครที่เราจะควรแลกครับผมหลักๆเลยก็จะมีโคฮารุครับผมสำคัญมากนะครับผมแล้วก็มากิครับสองตัวนี้โดดเด่นมากครับนะส่วนที่เหลือลองมานะครับผมนะก็จะมีตัวของอ่าจิฮิโร่นะครับผมนะมิโดรินะครับผมนะอาซึสะนะครับผมนะลองมาและสุดท้ายก็จะเป็นตัวของอ่าเชลโน่นะครับผมนะลากออนเซนก็เท่านี้นะ ต่อไปก็คือส่วนของร้านค้าแกน raid boss ครับผมในส่วนของร้านค้าแกน raid boss เนี่ยตัวละครที่น่าสนใจครับผมหลักๆก็จะมีตัวของนัตสึนะครับผมนะเป็นตัวสำคัญเลยเพราะว่าเราต้องใช้นัตสึในการลง raid boss เปรูซิล่าครับนะตัวนี้ถือว่ามาก่อนใครเพื่อนเลย ส่วนที่เหลือครับผมนะก็จะลองมาอย่างเช่นตัวของอ่ามิโมรินะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของยุสึนะครับนะแล้วก็ตัวของชิโรโกะไรเดอร์นะครับนะที่ถือว่าน่าสนใจแลกเศษตามมา แล้วก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวของเซนะแล้วก็ตัวของอ่า อ่าเซริก้านะครับผมนะชุดปีใหม่นะครับนะหลักๆก็มีเท่านี้ ส่วน arena ครับผมนะก็จะมีแค่ตัวของอ่าซายานะครับผมนะกับมาชิโร่นะครับซึ่งแน่นอนว่าเราควรจะไปทำในส่วนของแต้ม arena ให้มันดีๆก่อน แล้วก็เศษที่ควรจะแลกครับผมนะก็น่าจะเป็นตัวของอุทหะมากกว่า แต่ถ้าเกิดใครทำอุทหะเสร็จแล้วก็แนะนำครับผมนะเป็นมาชิโร่อีกทีกันแล้วกันนะ และสุดท้ายครับผมก็คือในเรื่องของร้านค้าสอบประมวลผลครับ ร้านค้าสอบประมวลผลเนี่ยหลักๆก็จะมีตัวของน้องอ่าโนโรกะออนเซ็นนะครับผมนะ หรือจะเป็นตัวของ อืม เอบินะครับผมนะซูรุกินะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของซิบิเละก็ได้นะครับผมนะเอาจริงอยู่ที่การชอบใช้เลยนะหลักๆเนี่ยก็จะมีตัวที่น่าสนใจก็จะมีตัวของเอบินะครับผมมีการใช้งานค่อนข้างจะถือว่าถี่นิดนึงนะเพราะว่าสามารถเป็นตัวช่วยลงในส่วนของอ่า raid boss เป็นไอตัวของอ่าวากาโบนะครับผมโฮเวอร์คราฟได้นะครับผมนะส่วนตัวของที่อื่นก็ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าเกิดแต้มเหลือก็จะลองแรกๆมาก็ไม่เสียหายนะครับ อ่ะก็โอเคนะครับนะ หลักๆก็มีเท่านี้ครับผมในส่วนของตัวละครที่หน้าแรกครับผมเป็นตัวแรกของร้านค้าตู้กาชาอาร์ไคนะครับผมเพียงเท่านี้